สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจ support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆจากใจ และช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ topic ของเรานะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าใครเป็นใครนะคะเป็นห่วงคุณเหลือเกินนะคะ ใครเป็นห่วงคุณเหลือเกิน สามภาพให้เลือก หนึ่ง สอง สาม นะคะทำสมาธินะคะ เลือกภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครเป็นห่วงคุณเหลือเกินนะคะ เรามาดูซิขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ The World นะคะ คนที่เป็นคนต่างถิ่นหรือเปล่า ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษานะคะ The World เด็กถือไม้เท้านะคะ passion ของธาตุไฟนะคะสามไม้เท้า คนทางไกลนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เขาอยู่ไกลคุณกับเขามีความแตกต่างกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม อายุเชื้อชาติทางไกล วัฒนธรรมนะคะ เขาคนนี้รอคอยนะคะ การได้มาเดินทางมาเจอกับคุณอยู่นะคะ และก็รอแบบจริงจังด้วย ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่เขาจะทำอะไรนะคะ แล้วก็เฝ้ารอของ passion การเริ่มต้นการเดินทางการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นเลยนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ ใครกำลัง ใครเป็นห่วงคุณเหลือเกินนะคะ topic ของเรา ไม่เป็นห่วงธรรมดานะคะ อยากมาหาคุณด้วยนะคะ เจ็ดดาบนะคะ คนที่มีเรื่องราวกับคุณ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ชอบใจนะคะ ไม่ชอบ ไม่ชอบสิ่งที่เขาทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจ ร้องไห้นะคะ เจ็บปวดนะคะ หรือว่า ทำให้คุณต้องตัดจบจากเขามานะคะ หรือว่านิ่งจากเขามานะคะ เขารอการเปลี่ยนแปลงนะคะ รอการเดินทางมาเจอกับคุณ รอการมาหาคุณ รอการเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะ หก เหรียญ เขาอยากมาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ ไม่ ไม่ใช่เป็นห่วงธรรมดา เขาอยากเข้ามาดูแลกับคุณมาเป็นผู้ให้ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นคนจิตใจดีนะคะ อบอุ่น น่ารัก แล้วก็มีบริวารที่ต้องดูแลเยอะแยะอย่างมากมายนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำก็ได้นะคะ เป็นคนชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน จิตใจดีมากๆ แล้วก็อบอุ่น เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะ เข้าหาใครมากเกินไป เยอะมากเกินไปนะคะ หรือมีเรื่องมีราวทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกัน หรือว่า มีปัญหากัน เพราะฉะนั้นคุณอาจจะตัดจบหรือว่านิ่งจากเขามาก็ได้นะคะ ในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาเป็นห่วงคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะมาเข้ามาดูแลคุณด้วย มา support มาเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นผู้ให้กับเขานะคะ หรือเป็นคนที่แคร์เขา มากเกินไปนะคะ ธาตุน้ำนะคะ ตัวตนของเขา King of Cups นะคะ เป็นคนธาตุน้ำ เป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน นิสัยดี น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่มี sensitive คือมี sense คือเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นคนคิดมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ รัก รักอิสระ และเป็นคนที่ดูสมถะสมถะมากๆเลยนะคะ มีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามา มาเป็นผู้ ดูแลหรือว่าให้หรือว่า support กับคุณนะคะ เขาเป็นคนทางไกล เขามีความอยู่ไกลกับคุณ เขามีความ ที่รอคอย passion ของการเริ่มต้น นะคะ แล้วก็ The World การเปลี่ยนแปลง การพัฒนา การทำอะไรใหม่ๆ การทำอะไรที่เป็นในทางที่ดีในเรื่องของอนาคต สามไม้เท้าเป็นการรอนะคะ อย่างจุดหมายที่เขาต้องการ ที่เขาจะทำ ที่เขาจะมาอย่างจริงจังนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นๆเลย เพราะฉะนั้นหกเหรียญ เขาอยากที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้คุณ เป็นผู้ดูแล เป็นผู้ support นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ให้อะไรคุณ เขาอาจจะยังไม่ได้เติมเต็ม หรือว่าพูดอะไร หรือว่าทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า มั่นใจมั่นอกมั่นใจในตัวตนของเขานะคะ หรือไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวตนของเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงแน่นอนมีความเป็นห่วงตัวตนของเขา และมีความเข้ามาอยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณด้วย อยากมาให้ให้หมดนะคะ ดูแลอย่างไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลยทีเดียวนะคะ นะคะ ธาตุน้ำ เป็นคนต่างต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ คนที่มีความต่างกับคุณอาจจะอายุต่างก็ได้นะคะ นี่คือใครนะคะกำลังเป็นห่วงคุณนะคะ มากเหลือเกินนะคะ Stop complaining ก็เหมือนกับว่า หยุดที่จะโทษตัวเอง หรือว่าหยุดที่จะโทษสิ่งต่างๆนะคะ หรือว่าหยุดอะไรที่มันไม่ดีก็ตาม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมัน มันย่อมเมื่อถึงเวลามันย่อมที่จะมีความรู้สึกของปัญหาต่างๆ มันก็คลี่คลายออกไป ความรู้สึกต่างๆ มันก็คลี่คลายออกไป ถ้าสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันไม่สามารถที่จะเอื้อมถึง ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ หรือยังไม่ถึงเวลายังไง มันก็ไม่สามารถที่จะเข้ามานะคะ เจอกันหรือว่าพูดคุยกันได้เลยนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรานะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะคะ เดี๋ยวมันก็จะเจอสิ่งที่ใช่ เพราะฉะนั้นหยุดที่จะโทษตัวเอง หยุดที่จะโทษสิ่งต่างๆ หรือว่าให้แต่กำลังใจตัวเองเสมอ แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ เพราะว่านั่นคือ energy ของพลังงานที่ ที่เราสามารถที่ส่งไปให้กับสิ่งที่ดีๆ และเราก็จะได้กลับมาในสิ่งที่ดีๆเหมือนกันนะคะ นั่นคือพลังงานแห่งแรงดึงดูดนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ นี่คือใครนะคะ เป็นห่วงคุณเหลือเกินนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้มาส่องพลังงานให้เท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครเป็นห่วงคุณเหลือเกินนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ ใครเป็นห่วงคนกองที่สองเหลือเกินนะคะ หกดาบนะคะ คนที่อยู่ไกลกับคุณนะคะ คนที่มีเรื่องมีราวกับคุณ มีปัญหากับคุณนะคะ มีการแยก มีการนิ่งกัน มีการเดินถอย นะคะ ห่างออกจากกัน คนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา สามไม้เท้า เขาต้องการอยากมาเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ มาเจอแบบ เล่นๆด้วยนะคะ เก้าดาบ คนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่ทำให้คุณร้องไห้ คนที่ทำให้คุณเศร้าเจ็บปวดหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทิ้งให้คุณอยู่ในห้องคนเดียวนะคะ เขาอยากมาเจอกับคุณนะคะ เขาคิดถึง เขาเป็นห่วง เขา อยากที่จะมาเจอกับคุณนะคะ เขายังไม่อยากที่จะไปไหน ยังเหมือนกับ ยังคอยห่วงคุณอยู่ไกลๆ อยากเจอกับคุณนะคะ สามถ้วยจริงๆ อยากเจอกับคุณ อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ อยากได้พบหน้า อยากได้ทานข้าว อยากได้ดินเนอร์ อยากได้พูดคุยนะคะ อยากได้ได้ ดึงช่วงเวลานั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกห่วงหา ความรู้สึกห่วง ความรู้สึกอยากอยู่ใกล้ๆนะคะ สิบไม้เท้า คนนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดมาก แล้วคิด คิดหนัก คิดเยอะ มีปัญหาเรื่องราวมากมายในชีวิตของเขาอย่างมากมาย อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่จริงจังและคิดมากเกินไป มีภาระหน้าที่ภาระเยอะแยะมากมายที่ต้องแบกรับไว้นะคะ เหมือนกับเขารอคอยเวลาที่ได้มาเจอกับคุณ หกเหรียญ แน่นอนค่ะ เขาอยาก เขาเป็นห่วงคุณ เขาอยากมาเป็นผู้ให้กับคุณ เขาอาจจะเป็นคนมีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีภาระมากมายที่ต้องจัดการ ที่ต้องดูแล ไปมีบริวาร มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องดูแล คอยบริหาร คอยจัดการ คอยคิด นะคะ มีความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นผู้ให้ เป็นผู้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะชอบทำบุญนี่ก็ได้นะคะ เป็นคนจริงจังแล้วก็คิดมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เขา เขาคิดถึงเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจอยู่มากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณ อยากที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ หกเหรียญ มันอยากที่จะเข้ามา support อยากที่จะเข้ามาดูแลนะคะ อยากที่จะมาให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนเลยทีเดียว นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ให้อะไรคุณ อาจจะทำให้คุณเสียใจมากๆ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ผิดหวังในตัวตนของเขา แล้วก็ทำให้มีเรื่องราวการที่ไม่เข้าใจผิดใจกันไป ความห่างไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ เขาเหมือนกับ มีความรู้สึกของการอยากจะเข้ามาเจอนะคะ อย่างจริงจังกับคุณ แล้วก็รอคอยนะคะ สิบไม้เท้าเหมือนกับเป็นการรอคอยเหมือนกัน เหมือนเป็นการรอคอยว่าเมื่อไหร่ที่จะถึง เมื่อไหร่ที่จะมีวันนั้นนะ ที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณ หรือว่ามาเข้ามาเป็นผู้ ผู้ให้ให้คุณบ้าง ก่อนอันนี้ คุณเขาอาจจะไม่เคยได้ให้นะคะ อะไรคุณเลย ไม่เคยได้ take care ไม่เคยได้ support อะไรนะคะ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขาอยากที่จะยังไม่อยากที่จะ ละไป ไม่อยากที่จะหยุดไป แม้ว่ามันจะมีอุปสรรค แม้ว่ามันจะมีอะไร ยังคงอยากที่จะเดินหน้าเข้ามาเจอ ยังคงที่อยากที่จะอยากเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีความคิดมาก มันมีความกังวล มีความวิ มันมีความกังวลอยู่แล้วค่ะ มันจะต้องคิดถึงเรื่องนี้อยู่ภายในจิตใจเสมอนะคะ หรือบางครั้งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเป็นการที่จะเข้ามา support เข้ามาดูแล นะคะ มาเป็นผู้ให้ของคุณบ้าง แล้วก็มาเจอกับคุณ มีช่วงเวลาที่ดีของคุณกับเขาได้กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่คือ message สำหรับคุณก็คือ desire นะคะ เขาคิดนะคะ เขาคิดที่จะเข้ามาเจอกับคุณ คิดที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง ก่อนอันนี้เขาไม่ได้เคยให้หรือว่ายังไม่ทำอะไรให้กับคุณเลย เพราะฉะนั้นนี่คือใครที่ เป็นห่วงคุณนะคะ เหลือเกินนะ คนกองที่สองนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ มาส่องพลังงานให้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครเป็นห่วงคุณเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ มาแล้วนะคะ ธาตุดิน ตัวตนของคุณธาตุดินนะคะ คุณเป็นคนที่ มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ รักเดียวใจเดียว มีความมั่นคงมากๆ และเป็นคนที่รักธรรมชาติ รักความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบซีเรียสแล้วก็จริงจัง ทุกๆครั้งที่ ทุกๆครั้งที่คุณมองหาความรัก คุณจะ คุณจะให้ใจเขาหมดเลยนะคะ รักใครก็รักมากเหมือนกัน แล้วก็มีรักเดียวใจเดียวนะคะ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ ตอนนี้คุณหนักแน่นและคุณเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม และมั่นคงมากๆนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติ และเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเองมากๆเลยนะคะ แปดไม้เท้านะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างกับคุณอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ให้ตั้งตัวนะคะ มันเป็นความรู้สึกของ อะไรที่มันกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ธาตุน้ำนะคะ ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ดีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ เป็นคนที่น่ารักอบอุ่นจิตใจดีมากๆ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เซนซิทีฟเหมือนกัน อ่อนไหวง่ายเหมือนกันในบางครั้งนะคะ เป็นคนที่พร้อมแต่งงานนะคะ พร้อมแต่งงานพร้อมดูแลใครได้สักคนหนึ่ง คุณอาจจะรักธรรมชาติมากนะคะ รักทะเลนะคะ ชอบอะไรที่ธรรมชาติ คุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างที่บอก เป็นคนที่มีความน่ารัก มีความอบอุ่นมั่นคงอ่อนโยนมากๆเลย แล้วก็เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ The Fool คนทางไกล คนทางไกลที่เขาเป็นคอยเป็นห่วงใยคุณอยู่ คนที่คุณกับเขาว่าตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าคนที่คุณได้ติดต่อออนไลน์แล้วก็ได้มาเจอกัน นะคะ ธาตุดิน ตัวตนของเขาธาตุดินนะคะ เขาก็ดินคุณก็ดินหรือว่าน้ำก็ได้นะคะ สลับตัวตน เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ นะคะ เขาอาจจะมี power ที่สูงกว่าคุณ เขาอาจจะมี power ที่สูงกว่า แต่คุณกับเขามี energy พลังงานที่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ความรู้สึกมันรวดเร็ว ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเราสองคนรู้สึก เข้ากันได้ดี แล้วก็มีความเหมือนกันนะคะ แต่มีความแตกต่างไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม เขารักธรรมชาติ เขารักความอุดมสมบูรณ์ในของตัวเอง เขาเป็นคนหัวรั้น เขาเป็นคนหัวดื้อนะคะ เขาเป็นคนที่มั่นคงรักเดียวใจเดียว อาจจะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างมาแล้ว หรือว่าเจ็บปวดเรื่องราวในอดีตอย่างมากมายมาแล้วนะคะ คุณกับเขาอย่างที่บอกว่าอาจจะตกหลุมรักหรือหรือว่าเป็นรักแรกพบซึ่งกันและกันนะคะ สามดาบ อ้อสี่ดาบค่ะ ขออภัย สี่ดาบ คนที่คุณกับเขานิ่งๆกันอยู่ตอนนี้หรือเปล่านะคะ นิ่งๆกันอยู่ตอนนี้ หรือว่า คุณกับเขามีเรื่องราวอะไรที่ จบลงไปอย่างกระทันหัน นะคะ หรือมีเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์อะไรที่มันจบลงไปอย่างกระทันหัน เพราะว่าครั้งแรกเหมือนกับว่าตกหลุมรักกันอย่างกระทันหัน ความรู้สึกมันรวดเร็วกระทันหันมากๆ แต่พอ พอณตอนนี้ที่มีเรื่องราวมีปัญหากัน ทำให้รู้สึกว่าต่างคนต่างนิ่งกันไป นะคะ ยังไม่ ยังไม่ได้มีการ take action อะไรกันมากมาย แต่รู้จัก กันในระดับหนึ่งแล้ว มีการได้เดทกันแล้ว มีการได้ เอ่อ เห็นตัวตนของซึ่งกันและกันแล้วนะคะ และเขาคนนี้ยังคงคิดถึงคุณยังคงเป็นห่วงคุณ คนนี้เป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินอย่างที่บอก เขาสามารถที่จะเข้ามาดูแลและ support คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามี power มากกว่าคุณ แต่ถ้าเขาไม่มีทุกอย่างเขาสามารถที่จะเข้ามาให้คุณได้หามาให้คุณได้นะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารกับเขาอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เวลาที่คุณว่าง เวลาที่คุณ เอ่อ ยุ่งนะคะกับชีวิตของตัวเอง ยุ่งกับงานหรือว่าไม่ได้สนใจนะคะ เขาอยากที่จะมาเจอกับคุณ รอคอยการเป็นอิสระที่จะได้มาเจอ รอการเดินทางที่ได้มาเจอกันนะคะ เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ สี่ดาบมันเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันนิ่ง นิ่งมาได้สักพักนานแล้วนะคะ สักพักใหญ่แล้วด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ธาตุดิน ธาตุน้ำก็ได้นะคะคุณกับเขามี energy พลังงานที่เหมือนกันอย่างที่บอกนะคะ เหมือนกับเขามีความเป็นผู้นำระดับผู้นำระดับผู้บริหารระดับ ซี อี โอ นะคะ ราชาเหรียญนะคะ และเป็นคนที่ชอบการเดินทางนะคะ รักการอิสระหรือว่าสามารถเดินทางหรือว่าทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ เป็นคนที่สมถะแล้วก็มีพร้อมทุกอย่าง พลังงานคุณกับเขามีอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ เวลาที่ได้เจอกันแล้วหรือมีความรู้สึกอะไรมันเหมือนกับว่ามีความผูกพัน มีความลงตัว รู้สึกเหมือนกันแต่มีความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตกต่างกันเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนกองที่สามนะคะ ใครเป็นห่วงคุณเหลือเกินนะคะ เมสเสจของคุณก็คือเอ่อสนุกนะคะกับเป้าหมายชีวิตของตัวเองนะคะ คือสนุกกับชีวิตของเรา เรา เราทุกคนมีเป้าหมาย เราทุกคนมีความหวังนะคะ ที่อยากประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย เพราะฉะนั้น enjoy กับเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็มีความสุขกับบนเส้นทางของเราที่จะเดินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีความสุขที่สุดณตอนนี้ คือการได้ enjoy กับชีวิตของเราเอง แล้วก็เป้าหมาย แล้วก็ความสุข ความหวัง ความฝันของเราทุกๆคนสิ่งสิ่งนั้นมันจะนำพาไปสู่เส้นชัยของวันที่ได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แค่มันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน คนกองที่สาม ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ